Say hello
Hello.
สวัสดีค่ะค่ะ What you do today?
I am playing with my friends. They're over there.
Okay. Where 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 you bicycle?
There.
Wow. Okay. Can you cut you can you bring here? พาหลานๆลงมาเล่นข้างล่างค่ะ มีเพื่อน คุณยายก็ขี้เกียจนั่ง นั่งดูอย่างเดียว อ่ะดำน้อยขึ้นไปเล่นกับเขาแล้ว ตอนเย็นก็มีเด็กมาลงมาเล่น เยอะแยะ อ่า ตกตกของเล่น ดำน้อย Bring your bike here. ยืนมองเขาเล่น อยู่ไกลมาก ขี้เกียจเดินตาม โอ้ ไปพาไปชมสวนดีกว่าค่ะ ขึ้นไปแล้ว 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 อ่าเจ้ลงมาแล้ว ลงมาแล้วค่ะ ลงมาแล้วอ่ะวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว <laughs> ดีถูกใจ ถูกใจ ขึ้นใหม่ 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 Careful. Slow down มา
I'm not pushing it.
<laughs> เอออ่า Why she fall down? You, your friend fall down from the
Mm-hmm.
Slow down, slow down. Okay. Ah, swinging, wow, swinging.
Look, birds! Look over there, birds! Look over there!
Where?
Quickly!
It's it's
On the light! Quickly!
I saw it, I saw it. Okay, you come down. <laughs> โอเค run careful run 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 careful วิ่งไปหาเพื่อนละ โอเค มาชมสวนเราดีกว่า เห็นไหมคะโตแล้วค่ะฟักทองโตแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ออกยอดแล้ว ออกยอดแล้วค่ะ เอาหินมากั้นไว้เดี๋ยวเขาเหยียบเอา เห็นไหมคะ โตแล้ว โตแล้วค่ะโตแล้วค่ะ กำลังแตกใบเห็นไหมคะ อ่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะเนี่ยเพิ่งแตก อ๋อตรง อันนี้ของต้นทานตะวันค่ะ ยังไม่งอกมาตรงนี้มาตรงนี้ ปลูกไว้อีกที่หนึ่ง ตรงนี้ค่ะตรงนี้มีน้ำ ตรงนี้มีน้ำอันนี้ดกมากดูสิคะสวยมาก แค่รดน้ำอย่างเดียวนะคะเนี่ยรดน้ำอย่างเดียว ลงมารดน้ำเช้าเย็นค่ะ เดี๋ยวมีอีกอย่างให้ โชว์ให้ดูค่ะตรงนี้ก็มีนะคะตรงนี้ก็มี ปลูกไว้เป็นหย่อมๆนะคะเอ้นี่ ข้าวโพดแตกแล้วค่ะข้าวโพดน้อย เอาข้าวโพดมาปลูกเห็นไหมคะ อินเดียอินเดียมาเด็ดใบงงว่าต้นอะไร มาเด็ดใบเกลี้ยงเลย เห็นไหมคะ นี่กำลังแตกออกมา นี่ค่ะ กำลังแตกค่ะต้นข้าวโพด ดูอินเดียมาเด็ดใบสิคะนี่ มาเด็ดใบของค่อย นี่ค่ะต้นข้าวโพดน้อย อ่า อีกหน่อยก็โตแล้วอันนี้มีต้นเดียว อีกเม็ดยังไม่ ยังไม่โผล่มั้งคะ นี่ค่ะสวนน้อยๆ ลงมารดน้ำแก้เหงา
Who picked up those grasses there? Who picked up those plants there?
สวัสดีค่ะยังลูก ทำอะไร จ้ะลิลลี่อยู่โน่น
No, I didn't even told you.
อ่า
Down here. You're not supposed to know that you're the I'm gonna I'm going to be the judge only. Okay. I was just wondering. But I am also gonna play.
เสร็จสวัสดีค่ะยังลูก I showing your teeth today you go for dentist show your two teeth. She removed of her teeth again. See.
I was brave and strong.
Okay.
And where do
Okay, say say bye bye say bye bye ค่ะ
Bye bye.
bye bye สวัสดีค่ะก่อนลูก bye bye
สวัสดีค่ะ Going um, real. I want to tell.